Ducati กำลังเผชิญปัญหา จีจี้ ดัลลินญ่า ยอมรับว่าการขาดมาร์คมาเกสในช่วงท้ายฤดูกาลคือปัญหาต่อการพัฒนารถ จี พี ยี่สิบหก อย่างแน่นอน เดิมทีทีมวางแผนใช้ ห้า สนามสุดท้าย เพื่อทดสอบชิ้นส่วนใหม่สำหรับ จี พี ยี่สิบหก เนื่องจากรถ จี พี ยี่สิบสี่ กับ จี พี ยี่สิบห้า มีเครื่องยนต์เหมือนกัน การขาดมาร์คมาเกสจึงส่งผลกระทบโดยตรงต่อแผนงาน นอกจากนี้ ดัลลินญ่ายืนยันว่า จี พี ยี่สิบหก จะไม่มีการปฏิวัติครั้งใหญ่ เนื่องจากรถจะถูกยกเลิกในปี สองพันยี่สิบเจ็ด จากการเปลี่ยนแปลงกฎ แม้ Ducati จะทำสถิติยิ่งใหญ่ แชมป์ผู้ผลิต หก สมัยติดต่อกัน และคว้าสี่แชมป์นักแข่งจาก สาม คน แต่ดัลลินญ่ายอมรับว่าคนส่วนใหญ่พูดถึงปัญหาของบัญญาย่ามากกว่า เขาเชื่อว่าปัญหาของบัญญาย่าคือความรู้สึกและความเชื่อมั่นที่เปลี่ยนไปหลังสนามญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเรื่องซับซ้อนที่ยากจะหาทางแก้ไข แม้ทีมจะทำทุกวิถีทางแล้วก็ตาม แต่ก็มีแสงสว่าง ดัลลินญ่าได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในตัวบัญญาย่าในช่วงสนามที่มาเลเซีย ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีก่อนเข้าสู่การแข่งขันสุดท้าย นี่คือความหวังในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนนี้